ไม่ได้กินก่อนกินก่อน
ชิมชิม
ชิม
ไหนไม่เห็นหันมาหาว่าเลย
ไม่เลยแล้วมัน
ทำไง ไหนเอาดิ
มันไม่เห็นเปรี้ยวเลยวะ
กินเป็นแล้วไง อมอยู่ทั้งวันอ่ะ
ไอ้กินก่อนกินให้หมดก่อน
ไม่เป็นอะไรเลย
โอ้จบ ทำอะไรไม่ได้กับเด็กคนนี้อาเท โอ้ตายแล้ว ยอด
น่ากินหมดเลย <laughs>
เออ โอ้แล้วผมนี่น่ารำคาญจริงๆเนาะ เดี๋ยวแม่มัดผม
ไม่ตัดละไม่ได้ไม่ได้ตัดละ
มัด มัด มัดไม่ตัดแล้วตัดเสร็จแล้ว
เรา